GAM-102 LR เนี่ยที่เป็นสัญชาติจีนแล้วไทยยึดมาได้ หลายคนโดยเฉพาะชาวเน็ตนะคะเห็นภาพต่างๆว่าโอ้โหมันเยอะขนาดนี้ตั้งข้อสังเกตว่าแบบนี้ทางจีนมหาอำนาจอย่างจีนแอบส่งมาให้กัมพูชาหรือเปล่าแต่อีกมุมนึงนะคะผู้เชี่ยวชาญกลับมองว่ามันไม่น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ
ครับ
ยิงรัวๆแบบนี้เลย แล้วแผนการสู้รบที่มีการปรับกลยุทธ์นะยิงเสร็จแล้วหนีทันทีฝั่งกัมพูชาเขาใช้วิธีการนี้ค่ะหรือว่ายิงแล้วเนี่ยก็พยายามหลบซ่อนตัวหรือมีการยิงสู้ใต้ก้อนหินใต้แนวบังเกอร์สะท้อนให้เห็นการปรับตัวเป็นผลจากการสู้รบในครั้งแรกและการที่เราได้เห็นยุทโธปกรณ์ขีปนาวุธต่อต้านรถถัง GAM-102 LR สัญชาติจีนจำนวนมากเนี่ยหลังจากที่ทหารไทยไปตรวจยึดได้ที่เนิน 677 จากการเข้าโจมตีฐานที่ตั้งกัมพูชาไม่กี่วันก่อนทางด้านคุณอนาลโยกอสกุลเป็นเจ้าของเพจ thaiarmforce.com ในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้านอาวุธและความมั่นคงมีการตั้งข้อสังเกตค่ะว่ากัมพูชาเนี่ยอาจสั่งซื้อมาจากจีนล่วงหน้าแล้วนำมาใช้กับแผนการสู้รบแบบที่เราเห็นดูจากลักษณะการยิงที่ยิงแล้วหนีเลยคุณกายคุณผู้ชม
ครับ
ไม่ได้รอเล็งเป้าตามต่อและขีปนาวุธต่อต้านรถถังนี้มีระยะการยิงไกลสุด10 กิโลเมตรสามารถทำลายเกราะรถถังที่หนาได้ถึง 1,000 มิลลิเมตรคือประสิทธิภาพเนี่ยเทียบเท่าจรวดจาเวลินของสหรัฐอเมริกาแล้วอานุภาพขนาดนี้จำเป็นต้องใช้เวลาในการฝึกฝนนะคะไม่น่าจะเป็นการแอบส่งมอบกันในช่วงระยะนี้ค่ะ
ทันสมัยแบบนี้มันน่าจะต้องใช้เทคนิคแล้วยุทธวิธีรวมถึงการฝึกเนี่ยค่อนข้าง พอต่อให้เร็วยังไงก็ต้องคิดว่าต้องใช้เวลาหลายวันดังนั้นผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นการรบแล้วเนี่ยเขาส่งให้นะครับน่าจะต้องเป็นการจัดหามาก่อนซึ่งถ้าให้เดาเนี่ยด้วยความใหม่ของจรวดแล้วก็ด้วยความทันสมัยเนี่ยคิดว่าช่วงหลังการปะทะตอนเดือนกรกฎาคมเนี่ยน่าจะเป็นช่วงที่กัมพูชาเริ่มจัดหามา
ส่วนเรื่องที่จีนขายอาวุธให้กับกัมพูชาเนี่ยส่วนตัวคุณอนาลโยก็มองว่ามันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายอะไรเพราะว่าจีนผลิตแล้วก็ขายอาวุธสงครามอยู่แล้วใครมีเงินก็ซื้อก็ขายให้ไทยเองก็สั่งอาวุธจากจีนในช่วงเวลาเดียวกันมาไม่น้อยดังนั้นถ้าสมมติว่าไทยเราไม่สบายใจก็สามารถใช้เรื่องของการเจรจาทางการทูตเนาะแสดงความห่วงเพื่อให้จีนเนี่ยวางตัวเป็นกลางเพราะเชื่อว่าไทยให้ผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและก็เรื่องอื่นๆกับจีนได้มากกว่ากัมพูชาค่ะ
ครับซึ่งเรื่องจรวดต่อต้านรถถังที่ว่านี้ก็ต้องรอทางจีนนะออกมาชี้แจงหรือจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ